ก็จะใช้เวลาหน่อยนะครับวันนี้น่าจะกู้ไม่กี่ลูกนะครับผม เอามาลงใหม่ด้วย2ลูกนะครับข้างหลังอีกลูกนึงนะครับผม ครับลูกที่1นะครับลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยครับผม
น้ำแรง
น้ำไหลแรงไง
ไม่ขุ่นด้วย
น้ำขุ่นด้วยไหลแรงนะครับ มาแล้วจ้าลูกที่1ขึ้นแล้วนะครับผม
เล็กจัง
ตัวเล็กไง พ่อบอกตัวเล็กนะครับ ลูกแรกพอได้นะครับ โอเค ทำการใส่อาหารแล้วลงต่อนะครับ ทำการใส่อาหารลูกที่1อยู่นะครับผม โอเค จะทำการปิดปากแล้วลงต่อนะครับ โอเคเดี๋ยวไปต่อกับลูกที่2นะครับผม ลูกที่2นะครับก็ห่างกันไม่เท่าไหร่นะครับทำการไหลเรือมานะครับผม นะครับลูกที่2นะครับ น้ำขึ้นแล้วนะครับผม อ้าวมาแล้วครับผมลูกที่2ขึ้นแล้วนะครับ โอเคเสร็จแล้วจ้ามา ลูกที่สองพอได้นะครับนิดหน่อยนะครับพอได้เลย โอเค ก็ทำการใส่อาหารและลงต่อเลยนะครับ ทำการใส่อาหารลูกที่สองก่อนนะครับ โอเคครับทำการปิดปากและลงต่อเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปต่อกับลูกที่สามนะครับผม โอเคจ้าไปต่อกันลูกที่สามนะครับผม บาย ลูกที่สามลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม มาดูกันครับจะได้มากได้น้อยนะครับ ลูกที่สามขึ้นแล้วนะครับผม มาดูกันครับตัวดีไหมเอ่ย ก็พอได้นะครับนิดหน่อยนะครับลูกที่สาม ไปทำการ ใส่อาหารแล้วก็ย้ายนิดหน่อยนะครับเพราะตอนที่น้ำไหลแปรปรวนนะครับ การใส่อาหารลูกที่สามก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวไปต่อกันลูกที่สี่นะครับผม นี่ครับสำหรับลูกที่สี่ก็ไหลเรือไปนะครับผม ก็จะอยู่ห่างกันไม่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับลูกที่สี่นะครับผมขึ้นแล้วจ้า ถึงไปถึงไป โอเค ครับลูกที่สี่นะครับ มีตัวไหมเอ่ย โอ้พอได้ครับพอได้ โอเคทำการใส่อ่ะ มีอยู่มีอยู่ โอเคทำการใส่อาหารแล้วลงต่อนะครับ โอเคจ้าไปต่อกันลูกที่ห้านะครับผม โอเคครับลูกที่ห้าลงจอดนะครับผม นี่ครับลูกที่ห้านะครับขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ตัวไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับณตอนนี้น้ำไหล แรงมากแล้วน้ำเปลี่ยนสีด้วยครับน้ำแดงนะครับ
นี่เราไว้ตรงโน้นอีกลูก
ไม่แน่ใจ พอได้นะครับแต่ละลูกโอเค ครับแบบนี้นะครับจบคลิปนะครับ5ลูกนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับ สำหรับวันนี้พอได้อยู่นะครับผม ไปจ้ากลับบ้านกันได้ครับผม โอเคจ้าสำหรับวันนี้นะครับจบภารกิจนะครับผมกลับบ้านได้จ้า ก็พอได้อยู่นะครับเต็มทุกช่องนะครับผม ก็ใส่ที่สวยทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคจ้ากลับบ้านได้ครับผม ไปจ้า